สวัสดีครับ มาพบกับเที่ยวนี้ไม่มีวันลืมกับรสชาติที่ไม่มีวันลืมนะครับ กับเมนูไข่กระทะยามเช้านะครับ เราก็จะมาใส่เนยในกระทะตั้งไฟอ่อนๆนะครับ ไฟอ่อนเลย เอาเนยลงมาทากระทะเราก่อน จากนั้นเราก็จะนำไข่มาตอกใส่ลงไปนะครับ ซึ่งเราจะใช้ไข่ไก่สองฟองตอกลงไปแล้วเราก็จะมีหมูสับหมูยอซึ่งเรารวนไว้แล้วกับพริกไทย แล้วก็แต่งสีสันให้มันสวยค่อยๆใส่ลงไป เราทำกินเองแล้วก็ใส่เยอะๆเลย แล้วก็กุนเชียง หมูยอของเราเป็นหมูยออุบลนะครับ แล้วก็กุนเชียงอุบล เราก็มีไส้กรอกเราก็ใส่ลงไป ใส่ไส้กรอกลงไปด้วยหอมๆแล้วเราก็ใส่ชีสลงไป ให้มันดูเยิ้มๆน่าอร่อย ไข่กระทะใส่ชีส แล้วเราก็ปิดฝาให้มันสุก พอไข่มันเริ่มสุกได้ที่แล้วเราก็จะเอาหอมซอยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็โรยๆโรยพริกไทย แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ เอาใส่จาน